มาครับ วันนี้เราจะมาทำโต๊ะกินข้าวจากไม้จามจุรีประสานกับเรซิ่นแบบนี้ครับ มีขั้นตอนการทำอย่างไรบ้าง ไปชมกันครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็จะเริ่มจากการหาไม้ครับ เราจะใช้ไม้ที่เรามีอยู่ เป็นไม้จามจุรี ความยาวประมาณ สอง เมตร เกือบ สาม เมตรครับ เราวัดหาตรงกลางเพื่อที่จะหาฉากของไม้ครับ และวัดขนาดตามที่เราต้องการเพื่อไปเตรียมตัดไม้ครับ ใช้เลื่อยวงเดือนตัดตามขนาดที่เราออกแบบไว้ครับ และตัดให้ได้เป็นฉากตรงครับ จากนั้นเราก็มาทำความสะอาดไม้ ขัดเจียขอบในส่วนที่ไม่แข็ง เอาเปลือกไม้ บี้ไม้เศษไม้ออกนะครับ อันนี้เราก็จะขูดจนเจอรูทะลุไปอีกด้านหนึ่งเลยครับ พอทำความสะอาดไม้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว เราจะไปทำแม่พิมพ์กันต่อครับ ใช้ไม้อัดนำมาปิดตรงที่เป็นรู และตรงที่เราจะกั้นขอบทำเป็นโต๊ะนะครับ อุดรูให้ครบทุกรูนะครับ ถ้ามีรูรั่วเรซินจะไหลออกมาทำให้สิ้นเปลืองเรซินมากเลยนะครับ เสร็จแล้วใช้กาวซิลิโคนติดไปที่ไม้กับแม่พิมพ์ครับ ใช้แคมล็อกยึดให้แน่นครับ จากนั้นเราก็มาเคลือบไม้โดยใช้เรซินกันครับ เคลือบบางๆตามขอบตามร่องตามรูประมาณ ห้าถึงหก รอบนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดฟองครับ ไม้มันจะดูดซับน้ำยาเรซินเข้าไปนะครับ และมันจะไล่อากาศออกมา จึงทำให้ฟองมันออกมาเรื่อยๆครับ ถ้าเราไม่เคลือบไม้ก่อนแย่เลยนะครับ ชิ้นงานจะมีฟองเยอะแน่ครับ เพราะถ้าเราเทเรซินหนาเลยมันจะทำให้มีฟองได้ครับ แล้วเราก็มาผสม epoxy resin ครับ ผสมกับสีตามที่เราออกแบบไว้เลยนะครับ ทางร้านเรามีขายเรซินสูตรใสไม่มีกลิ่น และมีสีผสมเรซินหลากหลายสีขายนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่ ไลน์ at easy resin ได้เลยครับ ถ้าไม่มั่นใจว่าควรผสมเท่าไหร่ เรามีเว็บไซต์เอาไว้คำนวณปริมาณของเรซินที่ต้องใช้นะครับ ตามขนาดของความลึกความกว้างและความยาวครับ เทเรซินรอบละไม่เกิน สองถึงสาม เซนติเมตรนะครับ เพราะเรซินมันมีความร้อน ถ้าเทหนาเกินไปเรซินจะสามารถแตกร้าวได้ครับ เทแต่ละรอบมันจะมีฟองจากที่เราคนผสม อย่าลืมไล่ฟองในแต่ละรอบด้วยนะครับ เช็คระดับน้ำดูให้แน่ใจว่ามันตรงไม่เอียง เพื่อให้การเทชั้นบนๆนั้นมีระดับที่เท่ากันครับ เทจนเต็มรอให้เรซินแห้งแข็งตัวสนิทดีนะครับ แล้วเราจะไปแยกออกจากแม่พิมพ์กันครับ จากนั้นเราก็เอาเข้าเครื่องใส่ไม้ ปรับระดับไม้ให้เรียบตรงครับ แล้วก็ตัดขอบให้ตรงครับ ตัดแต่งได้ตามขนาดที่ต้องการแล้ว เรามาขัดหน้ากันต่อครับ ก็ขัดกระดาษทรายไล่เบอร์นะครับ ออกมาจากเครื่องใส่ไม้กระดาษทรายเบอร์หกสิบ เราก็จะขัดต่อที่เบอร์กระดาษทรายเบอร์ แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยสี่สิบ สามร้อยยี่สิบ สี่ร้อย หกร้อย แปดร้อย และ หนึ่งพัน ครับ เสร็จแล้วเราก็มาปัดเงาเรซิ่นให้ใสกันต่อครับ เริ่มที่ครีมเบอร์หนึ่งจนเริ่มใส แล้วจากนั้นเช็ดทำความสะอาดแล้วก็ขัดต่อด้วยครีมเบอร์สองครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราจะนำไปพ่นเก็บงานในส่วนของตัวไม้ต่อครับ เสร็จแล้วก็นำมาวางประกอบกับขาโต๊ะ และนี่คือผลงานที่ได้ครับ